กาแฟถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของใครหลายๆคนนะคะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ หมอคะ มาเริ่มกันที่ข้อดีของกาแฟก่อนนะคะช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกายเหมาะมากๆสำหรับคนที่จะออกกำลังกายข้อที่สองกาแฟยังช่วยลดไขมันพอกตับแล้วก็การเกิดโรคมะเร็งตับลดลงได้ด้วยจากกาแฟค่ะข้อที่สามกาแฟลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองข้อที่สี่ช่วยควบคุมน้ำหนักช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายอย่างเบาหวานด้วยค่ะแต่กาแฟไม่ได้มีแต่ข้อดีนะคะข้อเสียของการดื่มกาแฟถ้าเราดื่มมากจนเกินไปคือมากกว่าวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วอันนี้เริ่มอันตรายกับร่างกายเสี่ยงกับภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เลยค่ะข้อที่สองไม่เหมาะกับคนตั้งครรภ์นะคะเพราะเสี่ยงกับภาวะแท้งบุตรค่ะข้อที่สามถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนหลับพยายามหลีกเลี่ยงกาแฟนะคะข้อที่สี่ใครที่เป็นโรคแพนิคพยายามหลีกเลี่ยงกาแฟนะคะแล้วเราจะดื่มกาแฟยังไงเพื่อให้ดีกับร่างกายมากที่สุดต้องดื่มให้ถูกช่วงเวลานะคะอย่างเช่นคนที่กำลังจะออกกำลังกายก็ดื่มกาแฟอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญค่ะข้อที่สองเลือกช่วงเวลาคืออย่าดื่มกาแฟหลังบ่ายสองโมงนะคะเพราะจะทำให้คุณนอนหลับกระสับกระส่ายข้อที่สามใครที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนท้องเสียสลับท้องผูกบ่อยๆระวังนะคะกาแฟก็จะกระตุ้นให้เราท้องเสียได้เพิ่มมากขึ้นค่ะข้อที่สี่พยายามอย่าดื่มกาแฟดำตอนท้องว่างนะคะเพราะจะทำให้กระเพาะอาหารอักเสบและข้อสุดท้ายพยายามดื่มกาแฟดำจะดีที่สุดนะคะอย่าใส่นมข้นหรือ Coffee เมทมากเกินไปนะจะทำให้เพิ่มเบาหวานได้เลยค่ะกาแฟก็เหมือนกับอาหารชนิดอื่นนะคะถ้าทานมากเกินไปก็เกิดโทษแต่ถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะ
เดี๋ยวนะครับใครครับเนี่ย
อ๋อหมอค่ะหมอ หมอคะ